คุณชินนายคุณมณีนาถค่ะนอกจากจะออกมาแถลงเป็นทางการเป็นครั้งแรกแล้วนะคะต่อสื่อมวลชนจำนวนมากอย่างน้อยก็มีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะจะยังคงใช้สายการบินอื่นบินร่วมแล้วก็บินแทนสายการบินนกแอร์อีกต่อไปนะคะจนกว่าจะถึงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะเพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารที่จะต้องเดินทางในช่วงสุดสัปดาห์
ผู้โดยสารที่มีปัญหาในวันที่ สิบสี่ นะครับ มีจำนวนทั้งหมดประมาณนะครับ สามพัน คนจาก สิบเจ็ด เที่ยวบินที่เจอปัญหานี้นะครับ จากกรุงเทพเองก็ประมาณ พันสี่ พันสี่ พันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับนะฮะ
นี่เป็นคำยืนยันของนายพาทีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์แถลงชี้แจงเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์นักบินหยุดงานเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยพบว่ามีผู้โดยสารได้รับผลกระทบกว่า สามพัน คนซึ่งกระบวนการเยียวยาผู้โดยสารได้ยึดตามหลักเกณฑ์ของกรมการบินพลเรือนขณะนี้ได้เยียวยาผู้โดยสารแล้วร้อยละสี่สิบของจำนวนผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด ส่วนประเด็นการสอบสวนนักบินที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หยุดบินนั้นขณะนี้มีไล่ออกหนึ่งคนและเหลืออยู่ในกระบวนการสอบสวนทั้งหมดห้าคนหลังจากการสอบสวนแล้วพบว่ามีนักบินสองคนไม่เกี่ยวข้องซึ่งทั้งห้าคนนั้นจะสอบสวนต่อและคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสองวันนี้นายพาทียืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาภายในองค์กร
เพราะมันเกี่ยวกับไม่ใช่แค่นักบินอย่างเดียว มันเกี่ยวกับภรรยา ลูก ญาติพี่น้อง เพราะว่าเราออกข่าวอะไรไปเนี่ย เราจะต้องระวังไม่ให้กระทบถ้าเกิดเขาไม่ผิดจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าจะผิด ถึงแม้ว่าจะผิด เราอาจจะมองได้ว่าเขาเองไม่ได้เป็นคนไม่ดี แต่อาจจะมีสถานการณ์ในเชิงของ operation ทั้งหลายที่มีอยู่ แล้วมันมีการ internal issue หรือภายในนะครับปัญหาภายใน
นายพาทียืนยันด้วยว่าสายการบินนกแอร์มีคุณภาพการให้บริการตามมาตรฐานสากลส่วนกรณีที่สายการบินนำครูฝึกและนักบินที่ไม่ผ่านมาตรฐานมาทำงานนั้นไม่เป็นความจริงและครูฝึกนั้นมาจากสายการบินไทยมีอายุงานมากกว่า ยี่สิบ ปี นายพาทีระบุด้วยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการยกระดับสายการบินเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานของสำนักงานความปลอดภัยการบินพลเรือนแห่งสหภาพยุโรปหรือ เอซ่า ในต้นปีหน้าเนื่องจากต้องการหาพันธมิตรจากสายการบินยุโรปร่วมด้วย ส่วนการให้บริการผู้โดยสารเพื่อรองรับการเดินทางในช่วงสุดสัปดาห์นี้นายพาทียอมรับว่าสายการบินนกแอร์ยังมีความจำเป็นต้องจ้างสายการบินพันธมิตรเช่นสายการบินไทยไทยสมายนกสกูลและไลออนแอร์ร่วมบินต่อไปอีกจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เนื่องจากขณะนี้มีจำนวนนักบินไม่เพียงพอรวมถึงนักบินบางส่วนยังอยู่ในกระบวนการระหว่างถูกตรวจสอบและไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบต่อผู้โดยสารในช่วงสุดสัปดาห์ อาจจะต้องติดตามกันนะคะว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะการให้บริการของสายการบินนกแอร์นั้นจะมีปัญหาหรือไม่แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะในระหว่างที่นำสายการบินอื่นมาช่วยบินแทนค่ะคุณชินนายคุณมณีนาถคะทางคุณพาทีบอกนะคะว่าขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ค่ะ